จ๊ะเอ๋พี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้า ข้อยก็สบายดีอยู่ บู๊ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งนะเธอ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งพุ้นนะ ต้มอึ่งเต็มถ้วยเลย อึ่งแม่ไข่ เลิศสะแมนแตนเลย บู๊นะ ซ้อน ขอคนก่อนนะเธอ พุ้นนะ โอ้ อึ่งแม่ไข่นะเธอ จะให้ดู อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่ พุ้นนะ ตักให้เบิ่ง ตักให้เบิ่งแบบจะๆ เลย อึ่งแม่ไข่ มา อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่นะเธอ เชียดเท่านี้จ้ะพี่น้องสุขุสู่คน น้ำเย็น น้ำเย็น น้ำเย็นสดชื่น เลิศสะแมนแตน บ่ว่าสิสดอันนี้โซ่กับมันที่ไหน อันนี้เป็นอันต้มอึ่งใส่อันใบบักขามอ่อนเด้ เห็นบ่ ใบขามอ่อนนี่ ใบบักขามอ่อนเห็นบ่ นี่เบิ่งนี่ ใบบักขามอ่อนนี่เห็นบ่ ต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อน พี่น้องเอ้ย ซดน้ำก่อน โอ้ย ซ้อนหน่อยบ่คือ ซ้อนใหญ่ ซ้อนใหญ่ บ่เรื่องมากแค่ยังพูดเนี่ย นี่แหละ ลืมมาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เรื่องมากคือว่าล่ะ เว้ายากปากเปียกพี่น้องเอ้ย แฮ่งเฒ่าแฮ่งเว้ายาก พี่น้อง มันเลิศ ส้มอ่อมล้อม บักขามอ่อนแหม อู้ บักขามอ่อนพี่น้อง ยอดบักขามอ่อน ส้มอ่อมล้อม คือจังใบอันดอกผักติ้วนี่ ยอดบักขามอ่อนนี่มันคือจังดอกผักติ้ว มันแซ่บ มันแบบว่าส้มอ่อมล้อมแหม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะเธอ วันนี้ฉันกินข้าวเหนียวนะเธอ ไม่ใช่ข้าวเจ้า <laughs> เรื่องอะไรนะ ปุ่นน่ะ เพียงเป่าคาถามหานิยม ให้แฟนคลับฮัก ให้แฟนคลับหลง หลงมาหายายชมพู่ เพียง หลง <laughs> หลงมาหาทางออกมาพ้อ <laughs> แล้วเสร็จแล้วพี่น้อง พี่น้อง จำเป๊ะก็แบบนี้ ลุย จำเป๊ะ เลิศสะแมนแตน เลิศสะแมนแตนเนี่ย อู้ อึ่งแม่ไข่พี่น้องเอ้ย อึ่ง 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 ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เบิ่ง ทั้งไข่ทั้งมัน บ่ เลิศมันจังนะ เรื่องนี้มันแซ่บใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนพุ่นน่ะ มันเลิศ มันสมอำลำ หอม เสียงนกติวิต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  บ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยคุยอันนี้ คุยนี่ไหมยอดมะขามไหมยอดมะขามอ่อนไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะคุยหลายๆมันสิสม มันสมอำลำดีดีเด้คันคุยหลายๆมันจะสิสมคักกว่านี้ไง ไข่เต็มท้องเลยเธอ มันฮ้อน คุณตีวิตตีวิตอยู่นกก็ได้เว้าดีดีนกอ่ะเว้าคือยันปูเลยมันอยู่ใกล้ยันปูไหมมันก็เลยเว้าแบบคือยันปูมิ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  ฮ้อน มันเบิ่งมันเบิ่งเบิ่ง ถึงไข่ถึงมันเต็มท้องมันฮ้อน ลวกลิ้น ขอ คิดถึงว่าออก เลือดจะไม่แต่ง กระดูก แคลเซียม ที่บอกให้ คำบอกข้างขาคอก่อน ถ้าการขาคอกับว่ามันแคลเซียมเนี่ยไปหาหมอ แซ่บ เลิศ เลิศโลดมันเลิศจะมันแต่ง เสียงเครื่องซักผ้า ว่ามันเสียงเครื่องบิน โอ้ยพี่หน่อย มันแสบไข่มันไหน มัน เลิศ แซ่บ รู้สึกไม่ได้ ข้าง ถึงบอกไหม กังไหม มันจะนาน ไข่อยู่ไหนไข่ไข่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยเธอ ใช่ขี่เราได้นี่ แต่ว่าใส่ขี้กินไม่ได้ ใส่ขี้ก่อนแต่มันต้ม มันหาดมือ แซ่บ แซ่บอะต้มอึ่ง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน แปลกไหม มันส้มอำลำ มันเลิศ จำเป๊ะเลย อะไรจะไม่ได้เผื่อโอ้ไข่ไข่ไข่ คอแม่เห็นปะออดออดออด คอกับพ่อคอเลยพี่น้องเลย อ๋อไข่มันเนี่ย ไข่มันออกจากท้อง คนก่อนคนให้มันเย็นก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยสิเบิ้งพี่เบิ้งสิเบิ้ง มักอ่างเนาะก็แบบว่ามันแบบว่ามันเป็นไข่ไหมเป็นไข่เราเป็นมันไหม ก็อ่างตัวเนาะ มา ไข่มัน น้อย เลยใส่สมัคร ลงผิดหู ลงผิดหูนะเธอ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง นึกถึงกับเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยนะ ไปไต่อึ่ง อีพ่อไปไต่อึ่งมา ตื่นมายามมื้อเช้า อุบเอบ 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 แสดงว่าอีพ่อได้อึ่งหลาย ต้มมาที่นี่ อีแม่มาต้มใส่ยอดใบมะขาม โอ้ย มันแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีอีหลอนี่ ต้มแบบบ่ใส่ขี้เด้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาสมัยก่อนเนาะ ต้มอึ่งอะ บ่ใส่ขี้เด้ ใส่เอง คันผู้ใดกินใส่ขี้บ่เป็นน่ะ ได้กินต้องขี้มัน แหน่บัดทีนี้ โอ้ย แซ่บไปนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนเป็นเด็กน้อยนะ อีหลีเนาะ กินหยังก็แซ่บเป็นเด็กน้อย หาตัวมีไข่ก่อน มันแบบว่ามีไข่กับบ่มีไข่สูนกันน่ะ ปนกันไง ไม่ใช่ละ ที่มันมีไข่ก่อน ที่มันไปไข่ฉันไปไหนอะเธอ เออ ไข่ฉันหาย ไข่นำพ่อใหญ่พุ่นน่ะ พ่อใหญ่นั่งเล่นเกมอยู่พุ่นน่ะ เอาขึ้นมา ขึ้นมาให้มันเย็น เพราะว่ามันฮ้อนไงจ้า มันฮ้อนอีหลีอีหลอเนี่ย มันค้นหาไข่มันนำก่อน เห็นว่า อ๋อ นี่ นี่ ไข่มันพอแล้ว พอแล้ว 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 โอ้ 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 ว่า ไข่เต็มท้องเลย ทั้งไข่ทั้งมัน เจ้า มันก้างหลาย ต้องระวังก้าง แซ่บ